ประเด็นน้ำกันบ้างนะครับในส่วนของฝนฟ้าน้ำท่าน้ำทุ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทางด้านกรมชลประทานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนครับอยู่ท้ายเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่เป็นการจัดทำแผนปฏิบัติการฉุกเฉินของเขื่อนอย่างเป็นระบบด้วยกันนะครับมาดูใจความสำคัญครับการจัดทำแผนปฏิบัติการฉุกเฉินของเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ยเป็นการนำข้อมูลไปจัดทำแผนปฏิบัติการความคิดเห็นประมวลข้อมูลเตรียมความพร้อมกับรับมือสถานการณ์ต่างๆนะฮะมาดูกันว่าเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ยเป็นเขื่อนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อพี่น้องประชาชนในส่วนภาคเหนือโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องจัดทำแผนปฏิบัติการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยการนำเสนอรายละเอียดของโครงการครับซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยโดยที่อาศัยอยู่บริเวณรอบเขื่อนพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันทรายสันกำแพงร่วมกันเสนอความคิดเห็นโดยในการวางแผนในคราวนี้โดยดำเนินการศึกษาวางแผนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและระวังความเสี่ยงในกรณีที่มีการระบายน้ำมากกว่าปกติการนำเอากระบวนการด้านอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยามาผนวกรวมเข้าด้วยกันพร้อมกับศึกษาสภาพน้ำท่วมด้วยแบบจำลองคณิตศาสตร์ให้มีความสมบูรณ์เหมาะสมกับพื้นที่ป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนซึ่งการประชุมครั้งที่สองจะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชุมชนประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนต่อไปดังนั้นในการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรก ในส่วนของผู้ที่รับผลกระทบของทางด้านการระบายน้ำมากกว่าปกติของเขื่อนแม่กวงอุดมธารานั่นเองครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำนะฮะ